สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2017 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับ สำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็มาเก็บตกเรื่องราวของเกมแห่งความประทับใจนะครับมีหลายๆอย่างที่น่าจะต้องพูดถึงเพิ่มเติมจากที่เราได้ว่ากันไปแล้วเมื่อวานนะครับนอกจากเรื่องราวของการประเมินผลงานนักเตะรายบุคคลซึ่งก็มีหลายคนได้รับคำชื่นชมนอกจากนี้เนี่ยก็มีอีเวนท์ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะที่ค่อนข้างจะไวรัลก็เป็นจังหวะที่เบนไวท์นะครับไปเตะบอลอัดใส่ แม็กวินนะครับแบบก็เรียกว่าจงใจอะแหละเพราะว่าในนาทีนั้นเนี่ยวิลเลียมซาลิบานะพยายามที่จะกดดันทางด้านโอลิวัตกินนะไม่ให้พาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษก็คลุกวงในกันอยู่นะแถวมุมธงแล้วบอลเนี่ยหลุดออกมาทางด้าน แม็กวินเนี่ยก็ปรีเข้าไปนะแล้วก็หวดบอลอัดแขนของวิลเลียมซาลิบาที่ล้มอยู่นะครับซึ่งว่ากันตามทิศทางบอลเนี่ยดูแล้วยังไงก็เจตนาที่จะเตะบอลอัดใส่วิลเลียมซาลิบานะครับถึงจะมองว่าเป็นการเคลียร์บอลก็ตามแต่ว่าทิศทางที่วิลล่าจะต้องเล่นบอลเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นการเคลียร์บอลออกนอกสนามแบบนั้นซึ่งบอลที่อัดซาลิบาเนี่ยมันก็กระดอนมาเข้าทางของเบนไวท์ซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับก็คงทนไม่ได้นะครับเตะบอลอัดเพื่อนก็อัดบอลกลับเต็มเหนียวเลยนะครับโดนเข้าที่หน้าอกของทางด้านแม็กกวินล้มลงไปก็เดือดร้อนถึงไมเคิลโอลิเวอร์ต้องเข้ามาระงับเหตุการณ์ก่อนที่จะบานปลายนะครับซึ่งเอาจริงก็ต้องชื่นชมเซนส์ของเบนไวท์เหมือนกันนะครับที่ไวมากบอลมาตรงนั้นก็เตะอัดไปก่อนก็ได้ใจของแฟนบอลอาร์เซนอลเต็มๆนะครับถึงแม้ว่าการเอาคืนเนี่ยจะไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องส่งเสริมในเกมของฟุตบอลแต่ว่าการเตะบอล อัดใส่ผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามที่ตั้งใจจะอัดผู้เล่นฝั่งเราก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พอเข้าใจได้นะแต่ว่าในเรื่องของกติกาก็คงจะไม่น่าใช่สิ่งที่ยอมรับสักเท่าไหร่ก็ไม่สนับสนุนให้เด็กเยาวชนต้องทำนะแต่ว่าเท่าที่โอ้โหดูคลิปฟุตบอลในเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะระดับที่ไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่หรือว่าระดับเด็กเยาวชนเนี่ยก็เตะแข้งเตะขากันไม่มีบอลเนี่ยพบเห็นได้เป็นประจำเลยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับส่วนอีกเรื่องที่น่าชื่นชมของผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับก็เป็นริคาร์โด คาลาฟิอรี่นะครับที่มีจังหวะไปกัน ทางด้านเอมี่มาร์ติเนสนะครับที่จะออกบอลเร็วแต่ว่าจังหวะนี้มันก็สร้างความขบขันได้เล็กน้อยนะผู้เล่นวิลล่าพยายามที่จะมากอดทางด้านคาลาฟิอรี่เอาไว้ไม่ให้ขยับไม่ให้ไปขวางทางบอลของเอมี่มาร์ติเนสแถมคาลาฟิอรี่เนี่ยก็โดนเอมี่มาร์ติเนสเอามือป้ายหน้าไปอีกนะครับก็ยังดีที่เจ้าตัวก็ยังควบคุมอารมณ์ไว้ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนอกจากนั้นที่ตามมาแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงโดยกูรูของทางฝั่งต่างประเทศอย่างแกเรนเนวิลนะครับก็ชื่นชมสปิริตของริคาร์โดคาลาฟิอรี่กันไปหลังเกมเนี่ยนะครับผู้เล่นอย่างดาวิดรายาเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมอย่างสูงนะครับกับการเซฟลูกโหม่งซ้ำของ โอลี่วัตกินแต่ยังไงก็ตามนะเจ้าตัวก็บอกว่าเขาไม่คิดว่านั่นคือลูกเซฟที่ดีที่สุดของเขา มันเป็นแค่การทำในสิ่งที่ทำซ้ำไปซ้ำมาในการฝึกซ้อม ซึ่งผู้รักษาประตูเนี่ยจะต้องเซฟลูกยิงลูกแรกให้ได้ แล้วก็ถ้ามันยังไม่สามารถเซฟได้ก็ต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเพื่อป้องกันลูกยิงซ้ำ และวันนี้มันก็เห็นผลในการแข่งขัน แล้วเจ้าตัวก็บอกว่าเขาก็แค่พยายามที่จะช่วยเหลือทีมให้มากที่สุด แล้ววันนี้ทุกคนก็คือฮีโร่ เพราะว่าทีมเนี่ยก็ทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ชัยชนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าวิลเลียมซาลิบาไม่วิ่ง speed เร็วกว่านรกลงมาช่วยสไลด์ป้องกันลูกยิงของแอสตันวิลล่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็น่าจะเสียประตูรวมถึงในอีกหลายๆจังหวะ ถ้าไม่มีผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นในแดนรุกหรือในแนวรับที่ช่วยกันป้องกันการเข้าทำของแอสตันวิลล่าเนี่ยทางดาบิดรายาก็คงจะไม่สามารถป้องกันเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ยังไงก็ตามมิเกลเรต้าก็ยอมรับว่าลูกเซฟของดาบิดรายาเนี่ยก็เป็นการป้องกันประตูที่เปลี่ยนหน้าตาของเกมไปเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้แอสตันวิลล่าออกนำในช่วงนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็น่าจะโดนผลการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยหลอกหลอน แล้วก็อาจจะเอาตัวไม่รอดจากวิลล่าพาร์คก็เป็นไปได้นะครับสนามนี้เนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานของวิลล่าเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับแทบจะไม่แพ้เลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยทางมิเกลเรต้าก็ยังชื่นชมเลนโดทรอสซานะครับที่ลงมาเปลี่ยนเกม แล้วก็ต้องให้เครดิตครั้งใหญ่กับปีกทีมชาติเบลเยียมรายนี้อาร์เตต้ายอมรับว่าในทีมเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงนะครับแล้วเขาก็ตัดสินใจส่งกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ที่โชว์ฟอร์มได้ดีในวงเล็บดีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับลงมาเล่นก่อนแล้วก็ส่งทรอสซาลงมาในช่วงนาทีที่ 65 ซึ่งก็ทำได้ยอดเยี่ยมมาก แล้วอาร์เตต้าก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยปวดหัวนะครับกับการจัดทีม แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาควรจะปวดหัวกับการหากองหน้ามาเพิ่มมากกว่านะเพราะว่ากาเบรียลเชซุสก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะ stay fit หรือว่ารักษาความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาเอาไว้ได้ตลอดฤดูกาลนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ็บไปตอนซ้อมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นโดยรวมของผู้เล่นคนอื่นนะครับก็ต้องชื่นชมนักเตะทั้งทีมจริงๆนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นอย่าง ดีแคนไรซ์กับระดับค่าตัว105ล้านปอนด์ของเขาเนี่ยก็ทำให้ผมแอบคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับระหว่างเกมว่าดีแคนไรซ์ทำอะไรได้บ้างในเกมนี้นะครับในช่วงก่อนที่ทรอสซาจะลงมาเนี่ยเจ้าตัวแทบจะไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับทีมมากนักด้วยซ้ำยิ่งถ้าเมื่อเทียบกับผู้เล่นอย่างมอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยิ่งเห็นความแตกต่างกับการที่ผู้เล่นคนหนึ่งจะสามารถทำได้ นอกจากนี้ก็มีคายฮาแวร์ตแล้วก็กาเบรียลเมติเนลลี่นะครับที่เรียกว่ามี Impact กับเกมน้อยไปสักนิดนึงส่วนคนอื่นๆก็ถือว่าไม่เลวนะครับทำผลงานได้น่าชื่นชมโดยเฉพาะก็ต้องชื่นชมเป็นพิเศษกับดาบิดรายาวิลเลียมซาลิบาแล้วก็เลนโดทอสซานะครับส่วนยูเรนทิมเบอร์ที่ลงมาเล่นแทนโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกก็สามารถจัดการกับเรนไบลี่ได้ดีนะครับแต่ว่าก็ยังหวังว่าเจ้าตัวจะทำได้ดีกว่านี้นะครับในการสนับสนุนเกมรุกส่วนริคาโดคาลาฟิโอรีที่ลงมาแทนจูเรนทิมเบอร์ก็ทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับไม่มีเวลามากนักแต่ก็มีช็อตที่ช่วยสกัดแล้วก็เห็นถึงความมุ่งมั่นในการที่จะไม่ยอมเสียบอลให้กับคู่แข่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการแข่งขันการลงสนามของผู้เล่นอาร์เซนอลก็เหลือเพียงแค่ตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาที่วันนี้ต้องการพักบูโยซาก้าก็ส่งริสเนลสันลงมาแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะครับก็จะยังวัดอะไรไม่ได้สำหรับเกมนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าเจ้าตัวจะสามารถหาต้นสังกัดได้ภายใน1สัปดาห์นี้หรือไม่อย่างไรนะไม่อย่างนั้นก็คงต้องอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปเช่นเดียวกับเอเดนเคเทียถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่ากำลังจะได้ย้ายไปร่วมทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ว่าถ้าหากว่าการเจรจามันไม่ลงตัวก็คงจะต้องอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปแต่โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าในรายของเอเดนเคเทียไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการที่จะได้ย้ายทีมออกไปแต่ว่าถ้าหากว่ากาเบรียลเชซุสเกิดเจ็บยาวขึ้นไปจริงๆแล้วก็อาร์เซนอลไม่สามารถหากองหน้าที่จะเข้ามาเสริมทัพได้ทันในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่อาร์เตต้าจะตัดสินใจเก็บเอ็ดดินเคเทียไว้ใช้งานต่อไปแต่นั่นก็เชื่อว่าไม่ใช่ผลลัพธ์ที่แฟนบอลอาร์เซนอลจะแฮปปี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนการย้ายทีมของฟาบิโอเวียร่านะครับก็ดูเหมือนว่าจะถูกยืนยันมาจากฟาบริซิโอ โรมาโนแม้ว่าในช่วงท้ายเนี่ยเจ้าตัวจะยังคง มีประเด็นที่ให้จับตาอยู่พอสมควรนะครับโดยผู้สื่อข่าวคนดังของวงการการซื้อขายผู้เล่นของวงการฟุตบอลเนี่ยก็ระบุว่าเวียร่าเนี่ยกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับปอร์โต้นะครับด้วยสัญญายืมตัวโดยที่ไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดก็อย่างที่เราได้รายงานกันไปก่อนหน้านี้นะครับโดยนัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยฟาเบียเวียร่าก็ไม่ได้มีชื่อแม้แต่ในซุ้มมานั่งสำรองด้วยซึ่งโรมาโน่ก็มองว่านั่นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่บ่งชี้ว่าเวียร่ากำลังอยู่ระหว่างการดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการย้ายทีมซึ่งการมาของมิเกลเมริโน่เนี่ยก็จะส่งผลต่อโอกาสลงสนามของฟาเบียเวร่าโดยตรงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีธานเอนนาเวรีที่ ดูเหมือนว่าจะได้รับการผลักดันให้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้มากขึ้นนะครับยังไงก็ตามในส่วนของดีลที่เวียร่าจะไปเล่นกับปอร์โต้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนนะครับตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อฟรานเชสโก คอนไซเซาเนี่ยได้ย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสแล้วเท่านั้นนะครับหลังจากที่นักเตะตัวเก่งของปอร์โต้เนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสแม้ว่าจะออกมาในรูปแบบของการยืมตัวก็ตามสำหรับข่าวสารเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็มีข่าวว่าทางด้านยาคุป คิวิออร์เนี่ยตกเป็นเป้าหมายของโบโลญญานะครับแต่ว่าจะโดยรายงานจากอิตาลีเนี่ยระบุว่าโบโลญญาเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อยืมตัวยาคุป คิวิออร์แบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่ว่าก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลจะตัดสินใจกันยังไงในสัปดาห์สุดท้ายเพราะว่าจากข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยยาคุป คิวิออร์ก็เป็นที่สนใจของหลายทีมนะครับในช่วงนี้ก็จะมีทีมอย่างฟิออเรนติน่าด้วยแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าโบโลญญาเนี่ยจะดูมีความจริงจังมากกว่าแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการปิดดีลนี้นะครับก็เหลือเวลาให้ทำการอีกไม่กี่วันก็น่าจะได้ทราบกันเร็วๆนี้ส่วน นักเตะที่อาร์เซนอลจะดึงตัวเข้ามาร่วมทีมหลังจากการปิดดีลคว้ามิเกลเมริโนจากเรอัลโซเซดัดเนี่ยก็มีข่าวหนาหูนะครับว่าเป็นโจนกาเซียผู้รักษาประตูวัย 23 ปีทีมชาติสเปนชุดคว้าแชมป์โอลิมปิกแล้วก็เป็น นักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับกับเอสปันยอลฤดูกาลที่ผ่านมาพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลาลีกาลีกสเปนได้สำเร็จในส่วนของค่าตัวเนี่ยว่ากันว่านักเตะรายนี้จะมีมูลค่าราวๆ21 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าในส่วนของการย้ายทีมเนี่ยก็น่าจะยังไม่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะได้บรรลุข้อตกลงกับตัวนักเตะเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงก็ต้องรอให้ดีลของแอรอน แรมสเดลเนี่ยได้เสร็จสิ้นไปเหมือนกันซึ่งแรมสเดลเองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอย่างวูฟแฮมตันเซาท์แฮมตันแล้วก็มีทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่เคยยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะยืมตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับก็ต้องดูว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยดีลจะออกมาแบบไหนยังไงในขณะที่ทางเรอัลโซเซดัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกับดีลของเมริโนที่อาร์เซนอลยังไม่ยอมประกาศเซ็นสัญญากับนักเตะสักทีหนึ่งเพราะว่าพวกเขาก็รออยู่ซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขาเองก็ต้องการที่จะเสริมทัพเพื่อทดแทนการหายไปของมิเกลเมริโนเช่นเดียวกันนะครับเอาละสำหรับวันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ